สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ แอดมินมาแนะนำให้ชมกับ Toyota Vios ปี 08 นะคะ รถคันนี้นะคะ เชื้อเพลิง 2 ระบบเลยค่ะ สวยและประหยัดด้วยนะคะ น้ำมันเบนซินและ LPG ค่ะ ประหยัดมากๆด้วยนะคะทุกท่าน เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีค่ะ ภายในสวยสะอาดแอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ เกียร์ออโต้ เรือนไมล์ขึ้นครบค่ะ ใช้งานได้ปกติขับขี่ได้สบายนะคะ 129,000 บาทเท่านั้นค่ะ ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้นะคะ รถอยู่ในซอยจรัญ 13 เบอร์โทรผู้ขายแอดมินใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ หากท่านใดสนใจติดต่อเจรจานัดหมายกันโดยตรงได้เลย เพื่อประโยชน์ของท่านเองขอแนะนำให้ไปทดลองขับด้วยตนเองกันก่อนนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจค่ะ รถคันนี้นะคะได้เดิมๆค่ะทุกท่าน รอยขีดข่วนก็มีบ้างนะคะ สีสันรอบคันและด้านเอกสารมีให้ครบพร้อมโอนนะคะ กุญแจให้ 2 ดอกเลยค่ะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สนใจยังไงติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้นะคะ แอดมินเพียงแนะนำให้ชมค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ